ใช้เพาะกล้าข้าวในถาดนะครับท่านผู้ชมครับถาดเพาะกล้าข้าว ใช้กับรถดำนานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาซื้อแกลบดำอีกเช่นเคยนะครับ แกลบดำใช้เพาะกล้าข้าวกับรถดำนานะครับ เราไปดูคุณภาพของแกลบดำครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแกลบดำสวยๆเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับใช้เพาะกล้าข้าวในถาดนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแบบนี้ครับ เพาะกล้าข้าวในถาด ใช้กับรถดำนาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับรถตักมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ใช้รถตักครับ เราเอารถปิกอัพมาใส่นะครับ แบบนี้ครับ กิโลละหนึ่งบาทครับท่านผู้ชมครับ กิโลละหนึ่งบาทนะครับ นะครับแกบดังสวยๆแล้วครับท่านผู้ชม เราซื้อกักตุนไว้ก่อนเลยนะครับ ใช้ฤดูกาลดำนานาปี ปีนี้นะครับ เพราะว่าแกบมีไม่เยอะนะครับเราต้องกักตุนไว้ก่อนครับ นี่ครับบางคนว่าใช้แกบเผาได้ไหมนะครับตัวนี้เป็นแกบดำที่โรงอบข้าวของโรงสีนะครับ โรงสีสองพี่น้องอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ เราใช้รถปิกอัพมาใส่แบบนี้ แล้วก็ไปชั่งนะครับ กิโลละหนึ่งบาทครับ ครับค่อยๆใส่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวค่อยๆใส่แล้วก็กดลงนะครับ ครับถอยไปก่อนครับถอยไปก่อน เดี๋ยวอีกหนึ่งปุ้งกีครับ อีกหนึ่งตักนะครับ เที่ยวนี้จะได้กี่กิโลครับเดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับ เอาตักข้างบนเลยครับโอ้โหสีสวยเลยนะครับตรงนี้ครับ ครับดูลักษณะของแกลบดำครับ ใช้เพาะกล้าข้าวในถาดนะครับท่านผู้ชมครับถาดเพาะกล้าข้าว ใช้กับรถดำนานะครับ เราเตรียมไว้ก่อนแล้วครับ ถ้าถึงใกล้ฤดูดำนานะครับหายากมากครับท่านผู้ชม โอ้ฝุ่นครับฝุ่น นี่กระบะแรกนะครับ เอามาครับเที่ยวที่สอง เอาครับจะได้กี่กิโลนะครับ แต่ละเที่ยวไม่เหมือนกันแปดร้อยกิโลบ้างเจ็ดร้อยบ้างครับ เที่ยวสุดท้ายเมื่อวานนี้ครับ พันยี่สิบกิโลนะครับ เอาเที่ยวนี้จะได้กี่กิโลนะครับ เอาเน้นๆเนื้อๆเลยนะครับ เอาดันไปครับดันไป เอาดันมาครับดันมา เอากดครับกดกด เอาครับกดลงไปครับกดลงไป ครับ เอาครับสองปุ้งกีแล้วนะครับ เอาใส่มันน้อยบ่ เอาใส่คันนี้มันน้อยบ่ เนาะ เอามาเอามาเที่ยวเนาะ นะครับเอามาอีกเที่ยวครับอีกนิดหนึ่งครับ ให้มาเต็มลำเลยครับ เอา นะครับมันไม่เต็มลำดีครับเสียเวลานะครับ เอาครับ ให้เต็มเต็มลำไปเลย เมื่อวานเที่ยวที่สามครับได้หนึ่งพันยี่สิบกิโลนะครับ ขอให้มันได้หนึ่งพันกิโลขึ้นนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ เอาเทลงไปแล้วครับ เอาเทลงไปเดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับท่านผู้ชม แกลบดำใช้เพาะกล้าข้าว ในถาด ใช้สำหรับรถดำนานะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเที่ยวนี้เต็มๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าครับกดลงครับกดลงแน่นๆเลยครับ โอ้โหครับเที่ยวนี้แน่นๆเลยครับแน่นๆเนื้อๆแล้วครับ เอาครับนี่ครับ เราต้องการสิบเที่ยวนะครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เดี๋ยวเราคลุมคลุมแล้วก็ไปชั่งนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แกลบดำสวยๆครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครที่จะเพาะ ข้าวในถาดนะครับใช้แกลบดำแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เตรียมไว้ครับเพาะกล้าข้าวในถาดใช้กับรถดำนาแบบปักดำนะครับของผมก็ใช้รถดำนา ของคูบูต้าแบบนั่งขับแล้วก็เดินตามครับมีสองคันนะครับ ปีนี้ลุยกันเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า จะ ได้กี่กิโลนะครับลำนี้ครับดูครับ เน้นๆเลยนะครับ ตักใส่แบบเน้นๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปชั่งครับท่านผู้ชมครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับเที่ยวนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราได้ชั่งน้ำหนักแกลบเรียบร้อยแล้วนะครับ เที่ยวนี้ไม่ถึงพันกิโลนะครับท่านผู้ชม ได้ นี่ครับดูครับ เก้าร้อยห้ากิโลกรัมครับ เก้าร้อยห้าบาทนะครับ เที่ยวนี้ได้เก้าร้อยกว่ากิโลครับเก้าร้อยห้ากิโลครับท่านผู้ชม เราได้ไปเที่ยวที่สี่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราต้องการสิบเที่ยวนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเอาเที่ยวนี้ไปลงแล้วก็ จะมาใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะชมคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับมีคอมเมนต์อะไรก็ สอบถามได้นะครับผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมครับนะครับเดินทางต่อเลยนะครับกลับบ้านครับเอาแกะไปกักตุนก่อนนะครับ เก้าร้อยห้ากิโลนะครับเที่ยวนี้